ก็จะใส่ใบกันนะ ใส่ใบพัด โบ ใบพัดเฉยๆไม่ใช่โบ โอเค ตัด ต้องมันจะมี mark เห็นไหมเนี่ย มีตำแหน่งของมันเนี่ยเห็นไหม เราต้องใส่ให้มันตรง mark มันนะ ตรงตำแหน่งของมันน่ะ เห็นไหม ถ้าไม่ใส่ตรงมันก็ ล็อกไม่ได้ แล้วก็ ศูนย์ไม่ตรง โอเค ประมาณนี้ ก็ขันหกเหลี่ยม เอาพอดีนะครับผม อย่าให้มันเกินไปอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ก็คือ อย่างเงี้ย มันทำออก ออกแบบมาเพื่อที่จะทำให้ กะระยะพวกเนี้ย ให้มันดูด ถ้ามันเข้าไปข้างในเนี่ย ถ้าใบพัดเข้าไปข้างในลึกเกินไป มันจะไม่ดูดออกมา เข้าใจไหม มันจะมีช่อง ช่องโหว่เยอะอะ เข้าใจไหม ลมมันเข้าไป มันจะไม่ดูดเข้าข้างหลัง มันจะเข้า เข้าตรงนี้ ข้างๆ แล้วต้องขยับออกมา ให้มันพอดี มันจะไม่ ลมมันจะไม่ดูดเข้าไปทางนี้ เข้าใจไหม มันจะดูดเข้าข้างหลังอย่างเดียว โอเค ประมาณนั้น เดี๋ยวขันน็อตจบเลย ต่อสายไฟ ใช้หกเหลี่ยม ดาว หรือว่าหกเหลี่ยมธรรมดาก็ได้ แต่ว่าไม่มีไง ต้องใช้แบบนี้ โอเค อืม ล็อกแล้วครับ แน่นแล้ว แค่นี้ก็แน่นแล้วครับ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวสายไฟเหรอ เดี๋ยวเราขึ้นมาต่อข้างบน จะทำให้ตึงหน่อย ต่อแคปไปแล้ว ไม่เป็นไร ใส่นี้เลย รูเดิมมันไม่ใส่นะครับ ไม่อยากใส่ ใส่อันอื่นทำไมอ่ะ คุณใส่อย่างนี้ทำไม ไหนแคป อ๋อ แคปอยู่นี่ แต่ต้องหาอะไรปิด สายแคปก่อนนะ คือตรงนี้ ไม่มีเทปนะครับผมทำแบบนี้เอานะ ไม่มีเทปอ่ะ เอาให้แน่นที่สุดอะ โอเคไม่มีปัญหา ได้อยู่ จบ ไม่ต้องใช้เทปนะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันว่ามันจะหมุนทางไหนโอเค ดำดำแดงแดง ดำอยู่ตรงนี้ เราจ้ำใส่นั่นเลยหมุนน็อตออกแล้วก็จ้ำใส่เลยโอเคเราไม่ต้องถอดไฟนะครับผม นี่ไว้เหมือนเดิมนะปั๊บปั๊บ จะทำแรงนะเดี๋ยวมันหัก สิบเก้านิวตัน หมุนไม่ออกว่ะ แน่นจัด อืมออกละ เก่าเกินอะนะ ดูแน่นแน่นมากเลย ก็คือเท่ากับว่าเราจะเอาสายไฟใส่ตรงนี้ หางปงหางปลาเราไม่ใส่แล้ว อันนี้นะมัน เราไม่มีแล้วอ่ะ ธรรมดาแล้วกันธรรมดาธรรมดาเลยนะครับใส่แบบธรรมดาเลย ขั้นเทพอ่ะเข้าใจปะภาษาเทพอ่ะ ประมาณนี้นะเห็นไหม อันนี้คือไม่มีไม่มีไฟมานะตัวเนี้ย ไม่มีไฟมานะ มีไฟมารอแล้วแต่ว่าแมกเนติกยังไม่ทำงานไง ไม่มีใครสั่งแมกเนติกทำงานไฟมารอไว้อยู่อะแต่ว่า ต้องรอแมกเนติกสั่งทำงานอะถึงจะมีไฟ สรุปยังไงวะเนี่ย ยัดเข้าข้างล่างนะครับผมให้มันรองกับแหวนนะครับ แต่ ถ้าใส่หางปลาเหรออ่ะเดี๋ยวลองใส่หางปลาให้กันอ่ะถ้าอยากใส่จริงๆนะ หางปลาอยู่ไหนแวะแป๊บนึงนะ อันนี้จะต้องตัดอันนี้ใส่นะ มันทำลำบากนะ มันต้องแกะอันนี้ออกอ่ะ ไม่ต้องใส่หรอกผมว่าใส่อย่างนี้แหละติดเหมือนกัน คุณภาพเหมือนกันไม่มีปัญหา มันเป็นงานซ่อมอะนะก็ต้องประมาณนี้แหละอะไรที่ซ่อมก็ย่อมจะไม่เหมือนเดิมนะครับ แป๊บนึงนะผมหมุนผมหมุนแป๊บนึงนะ ประมาณนี้นะครับผมสายไฟเข้าไปแล้วนะ ไม่มีปัญหานะครับแน่นคลิกเลย โอเคแล้วก็สายขาวแต่วันนี้ต่อเข้ากันเลย สายสีขาวกับแคปนะครับเดี๋ยวผมต่อแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ต้องต่อเข้าเข้าด้วยกันนะ แป๊บหนึ่งนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาเข้าตรงนี้ เป็นงานด่วนนะครับผม อันนี้เป็นงานด่วนนะครับ แป๊บเดียวเสร็จไม่นาน ซ่อมเร็วซ่อมเร็ว โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะมาเทสกันว่าติดไหม นี่เห็นไหม โอเค เย็นฉ่ำ จบละ ปิดเลยครับ โอเคขอบคุณครับ